ผมก็เคยบอกซุมื้อซุมื้อ สิ่งที่เอาคืนมาบ่ได้ก็คือเวลาครับ สิ่งที่หายาปัวบ่ได้ก็คือความเฒ่าความแก่เฮานี่ล่ะ สิ่งที่เอาแน่เอานอนบ่ได้นะครับ มันก็คือโชคชะตาวาสนา สิ่งที่หาซื้อบ่ได้ก็คือความดี สิ่งที่หนีบ่ได้ก็คือความตาย สิ่งที่ขายบ่ได้ก็คือความชั่ว และก็สิ่งที่ตั๋วเจ้าของบ่ได้ก็คือใจเจ้าของเองครับ อิหยังที่มันฝืน อย่าไปอยู่กับมัน อิหยังที่มันฝืนความรู้สึกนะครับ แล้วมันขัดแย้งกับความที่มันเป็นอยู่ มันบ่แม่นความสุขดอก ถึงมันสิเหงาก็ตามซ่างครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปดอก เชื่อผมเด้อ
เหมือนคนที่หมดความหมาย เมื่อความเดียวดายเข้ามาครอบงำ หัวใจอกหักประจำ ให้เจ็บซ้ำๆ คอยตามราวี ถามว่าเจ็บแค่ไหน บอกเลยว่าอ้ายเจ็บคักอีหลี